อ่าเริ่มต้นก็จะให้อ่าอ่านนะครับอ่านนะครับ อ่าแล้วก็จะให้เขียนว่าในรูปภาพนี้นะครับ อ่าคือคำศัพท์อะไรนะครับ อ่าฟัง teacher บอลอ่านก่อนนะครับเราอ่านไปพร้อมกันนะครับ At Christmas, people put beautiful lights in their houses. They decorate the Christmas tree and put a star on it. On Christmas Eve, children put the stockings at the end of their bed. In the morning, the stockings are full of presents. The presents are from Santa. He came on a sleigh. The reindeers pulled the sleigh. Santa climbed down the chimney and put the presents in the stockings นะครับ ส่วนนี้นะครับ lights นะครับ Christmas tree นะครับ star stocking นะครับหรือว่า the stockings นะครับ gifts หรือ gifts ก็ได้นะครับ หรือ presents ก็ได้ Santa นะครับ Santa Claus นะครับ sleigh นะครับ the reindeers แล้วก็ chimney นะครับ อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นใน ส่วนของฮาโลวีนนะครับ Jack O'Lantern นะครับก็จะเป็น H นะครับ ฟักทองแกะสลักนะครับ Ghost ผีนะครับ I นะครับ Witch แม่มดนะครับ E Broom ไม้กวาดนะครับ A Black Cat แมวดำนะครับ C Skeletons โครงกระดูกนะครับ B นะครับ Bat ค้างคาวนะครับ Hat หมวกนะครับ Costume เครื่อง แต่งกายนะครับ Owl นกฮูกนะครับ ต่อไปนะครับในแบบฝึกหัดถัดไปก็จะให้ นักเรียนระบายสีนะครับ ก็จะ ดูนะครับข้อวันนะครับ Color the sky black, then draw the yellow moon เดี๋ยว teacher บอลจะ next ในสไลด์ถัดไปให้เห็นภาพ ที่เสร็จทั้งหมดนะครับ two นะครับ Color the yard green นะครับ three นะครับเมื่อกี้ก็คือถ้าแปลคือท้องฟ้าสีดำนะครับ แล้วก็ ดวงจันทร์สีเหลืองนะครับ แล้วก็ หญ้านะครับหญ้าพุ่มไม้สีเขียวนะครับ Color the roof on the right green, the roof on the left yellow, and the roof on in the middle red ก็คือระบายสีหลังคานะครับ ทางขวาเขียวนะครับ ทางซ้ายก็เหลืองแล้วก็ตรงกลางสีแดงนะครับ Draw a brown bat on the red roof นะครับระบายวาด นะครับค้างคาวสีน้ำตาลอยู่บนหลังคาสีแดงนะครับ Draw an orange jack o' lantern on the green roof นะครับ วาด Jack o' lantern นะครับบนหลังคาสีเขียวนะครับ Draw a gray ghost on the right wall วาด ผีสีเทานะครับในกำแพงขวานะครับ Draw a witch in the sky นะครับ วาดแม่มดในท้องฟ้านะครับ Draw a black cat at the door นะครับ วาดแมวดำในที่ประตูนะครับ ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่านักเรียนก็สามารถระบายสีกำแพงปราสาทได้นะครับ